สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะสวัสดีพ่อลุงแม่ป้าอาวอานาบาวผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมาพอกับผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับหนุ่มสกลคนโก้พี่น้องมื้อนี้พาพี่พี่น้องมากินข้าวพี่น้องแกงเห็ดครับผมแกงเห็ดเป็นเมนูบ้านๆครับผมแกงเห็ดแม่ฝากมาให้พี่น้องเอ้ยเป็นเมนูบ้านๆเฮาคือเก่าครับผม นี่พี่น้องแกงแล้วไหมไหมพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกนัวๆผักอีตูหอมๆพี่น้องเอ้ย พี่น้องมามาแซ่บๆน้ำผมครับผมอันนี้เป็นแจ่วปลาแดกพี่น้องกินกับบักแตงกับบักเขือนี่แหละครับตำแจ่วปลาแดกมากับน้ำพี่น้องขาดไม่ได้ครับผมข้าวเหนียวฮ้อนๆอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ มาก่อนจะไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมเนาะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมเด้อครับพี่น้องครับ ในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องกดไลค์กดแชร์ผมก็มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครับพี่น้องครับอ่ะ แซ่บๆนะผมคือเก่าครับพี่น้องครับเป็นเห็ดรวมพี่น้องเป็นเห็ดรวมครับอันนี้มีเห็ดเผิงแน่แล้วก็เห็ดปวกน้ำพี่น้องเห็ดปวกก็มีนี่แหละครับ รวมกันเห็ดละโงกก็มีเด้พี่น้อง รวมๆกันเป็นเป็นเห็ดรวมแล้วเนาะเอาจังซี่พี่น้องเห็ดรวมครับผม แซ่บๆน้ำผมอีกคือเก่ามาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆน้ำผมครับ มามาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำผมครับคำแรกครับพี่น้อง อืมพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดใส่ผักอีตู เป็นเมนูบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็บ่ได้กินโดนละ ผมก็ได้พี่น้องเอ้ย พี่ครับพี่น้องคำแรกสดคำใหญ่ๆคือเก่าครับผมสำหรับนุ่มสกลเลยจัดให้คือเก่ามีปัญหาครับผมพี่น้องครับ พักพี่น้องกึบกึบดีขนาดพี่น้องเอ้ย อืม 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 รายการพี่น้องเจ้าเป็นแดกกันเลย พอจะหน่อยก็เลยพี่น้องห่อนอยู่ครับ อืม อืมให้เผื่อกับพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ แซ่บพี่น้องมาเลย แซ่บๆน้ำผมเด้อครับพี่น้องครับ อืม อืม เขาก็อยากสู่มือจักหน่อยพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้อง อืม กำลังพอดีกินเลยพี่น้อง แม่ฝากมาให้ครับผมพี่น้องครับแซ่บๆอีกคือเก่าครับ จำเจียวไปแดกพี่น้อง อืม สดน้ำจำตอนเข้าไปพี่น้องเอ้ยมามาแซ่บๆน้ำกันครับอยู่ไกลอยู่ไกลผ่านไปผ่านมา แซ่บๆน้ำผมคือเก่าครับพี่น้องครับ อืม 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 พี่น้อง เข้ากันดีปานหยังพี่น้องเอ้ยแจ่วปลาแดก ผักอีตูหอมๆครับพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้องเด้อแกงเห็ดครับ อาหารตามฤดูกาลครับพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้อง อืม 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 ตักพี่น้อง อาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยกินตัวใดก็แซ่บ อืม อืม เพิ่งดอกง่ายๆพี่น้อง เขาได้บ่เนี่ยพี่น้องคำเดียวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้อง คักๆพี่น้อง หืม เดี๋ยวผักอีตูหอมๆพี่น้องเอ้ย โอ้หวานเด้อพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกหวานหวานไหมพี่น้อง เด้อพี่น้องแกงเห็ดครับแกงเห็ด อืม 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 คักพี่น้อง นัว หอมๆปลาแดกคือเก่าพี่น้อง แซ่บ จำเจียวตามเข้าไปอีกพี่น้อง ส่วนบักพริกน้ำพี่น้องเผ็ดๆ อือ ถึกใจหัวคักพี่น้องเอ้ย ไป เด็ดๆคือเก่าครับพี่น้องครับเมนูมื้อนี้ก็ได้ ซดน้ำโกโก้คือเก่าพี่น้องครับ แซ่บแซ่บพี่น้องผมก็บ่ได้กินโดนละ เมนูเนี่ย หลายเดือนแล้วเด้พี่น้องที่ผมบ่ได้แกง ผมกินตั้งแต่ เห็ดออกรอบแรกๆเนาะ แม่ผมฝากมาให้แล้วก็บ่ได้กินอีกเลยพี่น้องหลายเดือน เราก็เพิ่งมาได้กินอ่ะเพิ่นฝากมาให้ไหม หวานพี่น้อง เห็ดปวกหวานหวาน เสียดายแต่เอามาหน่อยโพดพี่น้อง อืม ซดน้ำพี่น้อง ถูกใจผมครับพี่น้องเอ้ย อืม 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 แห้งสดแห้งนัวพี่น้อง แซ่บครับ อืม เหงื่อไหลพี่น้อง เบิดพี่น้องเบิด คักคักพี่น้อง หอม เพราะว่าเห็ดมันยังใหม่อยู่พี่น้องแม่ผมหนึ่งแล้วก็ส่งมาให้ผมเลยครับ ผมก็ จัดให้พี่น้องเบิ่งเลยครับแซ่บๆครับผม พี่น้องครับอืมคัก เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นเมนูง่ายๆเป็น เมนูบ้านๆคือเก่า ฮะ อิ่มพี่น้อง ก็เป็นเมนูบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะเป็นเมนูแกงเห็ดครับผมเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งผู้เพิ่นบ่ได้กินจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอ่ะผู้ใดได้กินกะ แซ่บเนาะพี่น้องเนาะอาหารอีสานบ้านเฮาผู้เพิ่นอยู่ทางไกลเพิ่นบ่ได้กินจักเทื่อกะเห็นคลิปหนุ่มสกลแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มสกลเด้อครับ กดติดตามให้หนุ่มสกลแน่ครับแกงเห็ดพี่น้องแกงเห็ดแกงเห็ดมื้อนี้เอาการกระทำใดว่าจาใดของหนุ่มสกลบ่สุภาพหนุ่มสกลขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับผมพี่น้องครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องที่มาติดตามผมเด้อครับพี่น้องครับอ่า ครับผมแล้วก็ อย่าลืมพี่น้องผู้ใดว่าท่านติดตามกดเบิ่งคลิปแล้วก็ ฝากพี่น้องกดติดตามได้เด้อครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลครับผมพี่น้อง เอาหนุ่มสกลลำลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ครับผมมื้อนี้ครับผมสวัสดีครับ